หน้าน้ำนี่ถนนนี่น้ำท่วมหมดเลยนะ แดดมันส่องเนาะ เดี๋ยวจะถึงตรงสวยๆแล้วเดี๋ยวจะ พาดูตรงเนี้ยตรงข้าวเขาสวยๆเนาะ ตรงริมมูลเนี่ยมันมีทางลงไปอยู่ ตรงนี้จะเป็นน้ำมูลเนาะเดี๋ยวมีรถจอดอยู่ตรงนี้ด้วยมีที่จอดรถอยู่ ตรงนี้จะเป็นน้ำมูลนะคะสะพานน้ำมูล เข้าเขตบ้านขามใต้ แม่แก้วเห็นบัวเขาสวยๆนะเดี๋ยวแม่แก้วจะ ไปจอดตรงนี้เนาะแป๊บนึง นี่นะเดี๋ยวขึ้นมาเนาะ ตรงเนี้ยสวยๆอ่ะตรงอีก มันตกปลาด้วย ตรงเนี้ยสวยแม่แก้วชอบ ตรงนี้มีอ่างบัว บัวนี่ก็ห่วงเปล่าเนาะ น่าจะถึงวันพระแล้วนี่ ตรงนี้ทุ่งข้าวสวยๆมีอ่างบัวด้วยตรงนี้เนาะ มันได้ยินเสียงรถนะ น่าจะหลับแล้วไม่เป็นไรไม่รบกวนเนาะแม่แก้วขอทำคลิปไว้แล้วกันเนาะ กลับไปตรงนี้ เดี๋ยวไปกลับรถ มีทางรถไปด้วยเนาะ สวยสวยนะถ้าทำคลิปจะสวยนะเนี่ย ข้าวกำลังออกรวงเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์ให้เพื่อนๆดูเด้อ ตรงเนี้ยสวยสวัสดีจ้าแม่แก้วตากะ ตาแว่นยายนงสวัสดีค่ะยาย เดี๋ยวแม่แก้วตรงนี้จะบันทึกเป็นไฮไลท์นะคะ ตากับยายนี่ดูตรงนี้เลย สวยๆขอบคุณนะคะที่มารับชมเนาะเนี่ย ตรงนี้เป็นทุ่งนา นาปังเขานะเขาจะมันอยู่ติดฝั่งมูลค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำมูลเนาะเดี๋ยวแม่แก้วจะเดินไปดูตรงนู้นด้วย เนี่ยค่ะเขาทำข้าวนาปังนะมันอยู่ติดมูลเนาะ ข้าวเขาสวยๆเนี่ย ถ้ามี ปลูกน้อยหนา ข้างๆปลูกด้วยเป็นนาเพื่อนเอง เพื่อนเขาอยู่ในหมู่บ้านเนี้ย มีน้อยหนาด้วย มีน้อยหนาข้างทางด้วย ขอบคุณนะคะยาย ดูข้าวเขาสวยๆนะเนี่ย เดี๋ยวแม่แก้วขอตั้งกล้องนิ่งๆก่อนเนาะ มันอยู่ช่วงบ่ายๆนะคะเนาะ ข้าวสวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นคลิปนะคะ พาชมข้าวนาปังนะคะ บ้านขามใต้เนาะ สวยไหมคะยาย เดี๋ยวแม่แก้วจะกดเป็นไฮไลท์อีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะ ดูหน้าแม่แก้วก่อน แต่ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยเนาะ ใส่หมวกด้วย เดี๋ยวเด้อ สวยสวย เฮ้ยสวยยาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะทำเป็นไฮไลท์ตรงนี้เนาะยาย สวัสดีค่ะยาย แม่แก้วจะทำเป็นไฮไลท์ตรงนี้เนาะ ทำปกมันนะ เขาเรียกแคปหน้าจอมัน